จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ แม่น้ำวังนะครับ ที่ตำบล บ้านสานะครับ บ้านสาสามัคคีนะครับ ซึ่งแม่น้ำวังปีนี้ก็มีน้ำพอสมควร ที่เรามาดูสวนกล้วยนะครับ ที่ปลูกริมแม่น้ำวัง นะนี่คือกล้วยที่ปลูกใหม่นะครับ สวนกล้วยจากการที่ปลูกกล้วยริมแม่น้ำเนี่ย มันก็จะได้จากตะกอน ได้ปุ๋ยจากตะกอนที่แม่น้ำพัดมา แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าน้ำมันท่วม นะครับ กล้วยมันก็จะจมน้ำตายเรามาดูนะครับ กล้วยริมแม่น้ำวังเป็นไงบ้าง เห็นรกๆอยู่นี่ไม่ใช่พัชพืชนะครับ เป็นมันนะครับ มันเทศ ที่ปลูกอยู่นี่ก็คือ ปลูกอยู่ริมถนนรอบริมแม่น้ำวังนะครับ ที่บ้านสาสามัคคีก็จะมีถนนรอบ ริมแม่น้ำวัง ปั่นจักรยานได้ผมก็มาปั่นจักรยานประจำ การปลูกกล้วยนี่ก็เป็นกอนะครับ เป็นกล้วยพันธุ์พื้นเมือง ของที่นี่นะครับ ก็ปลูกธรรมชาตินะครับ ไม่มีการสางไม่มีการอะไรทั้งสิ้น ก็ปล่อย กันตามธรรมชาติสังเกตว่ากอหนึ่งจะดก จะมี ลำต้นกล้วยมากมายนะครับ มีไม่ต่ำกว่าสิบ ต้นนะฮะ นี่คือลักษณะกล้วย ที่ได้ นะครับ ให้ผล นะครับ จะสังเกตว่า ปลูกริมทางนี่เป็นทางประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ คือกล้วยที่ได้นะครับลักษณะ กอกล้วยก็หนาแน่นมากถ้า ผมคิดว่าถ้าตัดแต่งดีๆ ไว้ต้นให้ไม่ไม่เยอะมันน่าจะได้มากกว่านี้ แต่อีกนั่นแหละครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำวังนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ กล้วยได้ อุดมสมบูรณ์พอสมควร นี่ก็เป็นอีกเครือหนึ่งนะครับ ก็มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหวี เก๋ไหมฮะสิบสามหวี ก็ไม่แพ้กล้วยเขตอื่นเลยนะครับ นะ การที่ไม่ตกแต่งลำต้นกล้วยเนี่ยมันก็จะมีผลก็คือ ไม่ตัดต้นออกในลำต้นมันก็จะเยอะนะครับ การให้ ผลมันก็จะ ไม่ ต่อเนื่องและไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าสารอาหารส่วนใหญ่ไปเลี้ยงลำต้น นะดูสองดู ตัวนี้ก็เพิ่ง จะ ให้ผลนะครับก็มี สิบห้าหวีตัวนี้โอ้โหใช้ได้นะครับตัวนี้ นะฮะ อีกเครือนึงก็เช่นกันไม่ต่ำกว่าสิบ หวีนะฮะ นะตัวนี้ ก็จะสังเกตว่า ความอุดมสมบูรณ์ของลำต้น นะครับ ก็ดีนะแต่ว่าต้น มันเบียดกันนิดนึงก่อนนี้มีกี่ต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ต้นนะฮะ นี่ก็เช่นกันก็เริ่มให้ผล ไอ้นี่ก็ไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหวี นะต้นนี้ ต้นนี้ก็เช่นกันนี่ก็ใกล้แก่แล้วครับไม่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหวีเช่นกัน นะ นี่ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยใส่อะไร นะฮะแล้วผมคิดว่าถ้าจัดการดีๆนะครับมันจะให้ผลผลิตมากกว่านี้นะครับ นะฮะเพราะว่าดินอุดมสมบูรณ์ น้ำดีนะครับ นะมันก็จะน่าจะได้ดีกว่านี้นะฮะ มาดู นะ อันนี้เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของ ดินกับน้ำล้วนๆนะครับ นะฮะ สำหรับกล้วย ริมแม่น้ำวังอำเภอแจ้ห่ม จ.ลำปาง ผมก็ ทำคลิปมา เพื่อผู้สนใจกล้วย จะสังเกตนะครับทำไมผมทำคลิปกล้วยหลายๆจังหวัดเพราะว่า หนึ่ง ผมทำงานฝ่ายขายนะครับ ออกทริปต่างจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ ญาติญาติผมและคนรู้จักผมนะครับก็ ส่วนใหญ่จะหันมาปลูกกล้วยเพราะฉะนั้นผมจึงมีข้อมูลเยอะในการ ทำคลิปกล้วยนะฮะ เนี่ยสังเกตนะฮะเพราะฉะนั้น การปลูกกล้วยเนี่ยผม เชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อสุขภาพคนปลูกนะครับ ถึงปลูกไม่ได้ ขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่ก็กินแปรรูปนะครับ เนี่ยปีนี้งามมากก็ดูข้างในเช่นกัน ศึกกอนี้น่าทำพันธุ์นะครับเพราะว่าให้ผล ที่เยอะนะครับเนี่ยข้างในนะฮะ นะฮะ ตอนนี้น่าทำพันธุ์มากเพราะเป็นกล้วยลักษณะดี นะครับลำต้น ดี ให้ผลต่อหวี เยอะนะครับและจำนวนหวีต่อเครือก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงจุดเนี้ย ก็เราจะเลือกทำพันธุ์นะครับ จบคลิปแค่นี้สำหรับคนรักกล้วยนะครับ ผมมิสเตอร์กล้วยนะครับ <laughs> ทำคลิปจน เรื่องกล้วยจน เรียกว่าอินไปกับมันนะครับแล้วก็ชอบนะครับการทำคลิปเรื่องการปลูกกล้วยที่ต่างๆนะครับ จบคลิปแค่นี้ครับ